มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพทยอมเปิดตัวพีครั้งแรกอายุห่างกัน 14 ปี ลั่นจะจบที่เขา ยอมเปิดตัวแฟนหนุ่มครั้งแรกนะคะสำหรับแพทณปภาหลังได้มารายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม ถามว่าข้อดีของเขาคืออะไร แพทเล่าว่าเขาไม่ได้ดูแลเฉพาะแพทคนเดียว นาฟน้องสาวของแพททำจมูกมาแล้วอักเสบ เขาก็ขับรถพาไปล้างแผลทุกอาทิตย์1เดือน แม้แต่พี่เลี้ยงแม่บ้านแพทเป็นหน้าที่เขาทำงานหลานอย่างเดียว เขาก็ไปช่วยหรือว่าผู้จัดการแพทแมวป่วย ซึ่งไม่เกี่ยวกับแพทเขาก็ขับรถพาแมวไปให้ จนแมวล้างแผลเสร็จแล้วก็พามาส่ง เขาซื้อใจแพทได้แบบดีที่สุดสบายใจมากขึ้น ทำให้คิดว่าเขาคงไม่ได้มาเล่นๆ แพทยังไม่ได้ลงโซเชียลจะดูว่าเขาเสถียรได้แค่ไหน 2 ปีคุณยังเหมือนเดิมไหม ถามว่าทำไมทดสอบมากกว่าคนอื่น ตั้งใจจะคบให้ยาวที่สุด แพทยอมรับว่าอยากจะคบให้ยาวที่สุด จะจบที่เขาแล้ว จริงๆก็อยากจะจบที่ทุกคนแหละ เดี๋ยวคนที่ผ่านๆมาจะเฟลว่ามึงเล่นๆหรอ ก็จริงจังกับทุกคนแต่ไปไม่ถึง วันแรกที่เขาก้าวเข้ามา วันนี้1ปี4เดือนเหมือนเดิมทุกอย่าง แพทยังไม่เคยเจอเลย โดยระหว่างพักรายการที่ถ่ายทำนะคะ พีแฟนหนุ่มของแพทเดินเข้ามาดูแลแพท เจอแม่คิมถามว่าทำไมต้องอดทน ผู้หญิงรวยกว่านี้ก็มี สวยกว่านี้ก็มี พีก็ตอบว่าก็รักอะครับ รักเขาตรงไหน วันที่พีแย่เขาก็ support ช่วยหมด ถามว่ากลัวอะไรเขาไหม พีตอบแบบแมนๆนะคะว่ากลัวแค่เขาเสียใจ กลัวเขาเหนื่อย เมื่อถามแพทว่าทำไมถึงไม่เปิดตัว แพทตอบว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำเอาคิมยิ้มกว้างอย่างยินดีนะคะ พร้อมกับประกาศว่ารายการชั้นรายการแรกที่เปิดตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ